คือ
ราดหน้าปลาโหลกค่ะ
คนปทุมไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่รู้จักร้านนี้
ถูกแล้วใช่ไหม
ตกใจกับบรรยากาศร้านแล้วก็รถที่มากิน
คือร้านอะไรเนี่ยดูดิ
สิ่งที่ตกใจก็คือข้างนอกกับข้างในไม่เหมือนกันเลยครับนั่งซุ้มตรงสระบัวนะครับ
อยาก
แต่ว่าไม่ว่างเดินมาอีกทางนึงได้ซุ้มพอดีห้องน้ำกระจกใหญ่และกว้างมากครับชอบดูเมนูอาหาร
ก็เลย ครับ ให้
แกงป่าปลาเห็ดโคน
ปลาอินทรีผัดกะทิ
อยากได้อะไรเพิ่มก็แค่
มันต้องเขย่า
ชอบหลายเมนูเลยครับ โดยเฉพาะเมนูนี้
โอ้ น่ากินเมนู
ตำหลวงพระบางที่ไม่เคยเห็นสีนี้จากที่ไหนเลย ปกติมันไม่ดำอะ แต่ร้านนี้สีดำนะครับ ดูเข้มข้น
นะครับ
ผัดเผ็ดนกกระวาน
นก
เป็นเหมือนแบบอาหารฟิวชั่นจากภาคเหนือ แต่มันก็รวมๆนะครับ เป็นอาหารป่าก็มีร้านที่อยู่แบบจะบอกว่าอยู่ในป่าก็ไม่เชิง
ร้าน
อยู่ท้ายซอยหมู่บ้านสักอย่างหนึ่ง ถ้ารู้ชื่อร้านคือหาไม่ยากเลยครับ ครัวดาวศุกร์มากันถูกไม่มีหลงแน่นอนอยู่ปทุมนี่เองครับ
ปลาดุกเหรอ
ใครเป็นลูกค้าร้านนี้หรือว่าเคยมากินบอกกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงจะเป็นประสบการณ์ให้คนที่ดูแล้วอยากมานี่คือรากอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะครับ
เผื่อ อันนี้ กัน
นอนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็สั่งเมลอนมาเพิ่ม ตบท้ายแก้เลี่ยนด้วยเมลอนนี่แหละของหวาน อันนี้ชื่อร้านนะถ้าเห็นคลิปพวกเราฝาก
ครับ
repost เป็นกำลังใจนะมาแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรยื่นคลิปนี้ให้ร้านเอาแบบนี้ได้เลยครับ
มาครับ